ใช้มะนาวกี่ลูกครับสองลูกหรือว่า
บางทีก็ ลูก บางทีก็ครึ่งลูกแล้ว
ครึ่งลูกแล้วแต่แล้วลูกเล็กลูกใหญ่
แต่ชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
อืม
ไม่แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
อ๋อแล้วแต่คนชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ครับ คนชอบเปรี้ยวเราก็ให้เป็นลูก
ครับ40
รสจัดก็ใส่มะนาว เยอะไปหน่อยใส่พริกเยอะไปหน่อย
ครับ
อะไรอย่างนี้ให้มันได้สมดุลกัน
อืม
ข้าวคั่ว เทไกลๆไม่ได้เดี๋ยวมันกระโดดหมด กระโดดนี่ว่างั้นจะได้ซื้อกระมังตัวนี้เหรอ
ครับ
เขาบอกว่ากระมังใหญ่ใหญ่จริงๆสูง แต่ก่อนใช้กระมัง ใบเล็กๆแล้วก็แบนออกแบนๆกว่านี้กระโดดออกหมดเต็มหมดเลย
ครับ อ๋อกุ้งกระโดดออก
กระโดดออกเต็มหมดเลย
อืม ชุดนี้เป็นยำหอยโข่งนะครับ
ครับ
ยำหอยโข่ง
นี่คือยำหอยโข่งพวกนี้
อืม ตอนซื้อมาเขาแกะให้เรียบร้อยอยู่แล้วใช่ไหม
แกะเรียบร้อย
อ๋อ เอามาถึงเราก็ยำได้เลย
ไม่เราต้องมาทำอีกทีหนึ่งเราต้องมาต้มน้ำร้อนลวกอีกที
อืม อ๋อต้มน้ำร้อนลวกก่อน
นะแต่มันเป็นหอยสุกแล้ว
อ๋อไปหอยสุก ต้มฆ่าเชื้อหรือว่าไงครับ
ใช่ต้มฆ่าเชื้อก็จอด
อืม
ทำว่าเหนียวไหม
เออเป็นยังไงบ้างรสชาติ
เหนียว เหนียวแต่ไม่เหนียวเท่าเชอรี่
อ๋อ
ตระกูลหอยต้องเหนียวทุกอย่าง
อืมอืมอืม
แต่ไม่เหนียวมาก
เหนียวแต่ว่าพอเคี้ยวได้
ใช่ใช่
อันนี้ยำหอยโข่งนะ
ยำหอยโข่งหอยนาเขาเรียก
ชุดเท่าไหร่ครับแบบนี้
ชุด40ครับ
ชุดละ40เหมือนกันนะครับ
สะระแหน่โรยหน้าหน่อย ให้มันหอม
อันนี้เป็นยำกุ้งสุก ถุงละ40หรือ50ครับ
40ครับ
40นะครับ ตัวนี้เป็นยำกุ้งสุก
แต่ก่อนนี้ใส่เครื่องหลายอย่างตอนนี้ไม่เอาแล้ว
อืม
ลดต้นทุนลงแล้วไม่ไหว
ครับ
มัน ต้นทุนมันแพงแต่ลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบกินด้วยก็เลยลดออกก็เลยเอาออก
อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานทั่วๆไปของยำอะเนาะ
ใช่
เครื่องเคียงก็จะประมาณนี้พริกนี่ก็คั่วเองแล้วก็ข้าวคั่วนี่ก็คั่วเอง
ครับ ใช่พี่ก็คั่วเอง ครับ
กลิ่นก็จะหอม ใช้มะนาวสดนะครับ
ใช้มะนาวสดนี่เลย 40และ50ครับ 40 จอมกุ้งครับ
อันนี้ลูกค้าซื้อกุ้งไปเลี้ยงปลา
ถุงละ20ครับ เวลาตักทีละ3 โล4 โลแล้วที่นั้นก็เหลือจากบนรถไว้
อืม
ต้องคอยดูบนรถตลอด น้ำต้องให้เย็นตลอด
น้ำต้องเย็นแล้วก็มีออกซิเจนไว้ตลอดเนาะ
ใช่ต้องมีออกซิเจนตลอดใช่
กุ้งจะได้สด ปกติเมื่อก่อนก็วันละ10 โลเนาะ
ใช่ครับตอน
ตอนนี้ก็ประมาณกี่โลครับ
ประมาณ5 โล
ประมาณ5 โลนะ
5 โล4 โล
ครับครับ
มันโอ้ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ลด
ตามเศรษฐกิจเนาะ
ตาม กุ้งสดครับ